สวัสดีครับ ผมมิน PITWORK ฮะ วันนี้นะครับเรามีนัดกันที่ ที เอ็น ซี Dyno นะครับ มีนัดเอารถขึ้นไป test กันหน่อย นะครับ กับท่อตัวใหม่ของเรา ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ ที เอ็น ซี Dyno เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนรถ Almera ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ที่ ที เอ็น ซี Dyno โอเคครับผม ขอขับรถก่อนฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ร้าน ที เอ็น ซี Dyno เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถของเรานะฮะอยู่ด้านในแล้ว Almera นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวท่อเดิมๆที่ติดมากับรถเลยเนี่ยแรงม้าสูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวท่อสูตรของเรานะครับ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วขึ้นวัดที่ dyno จะมีแรงม้าเพิ่มมาที่กี่ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ให้ทางพี่ช่างเขาจัดการเอารถขึ้น dyno ก่อนเซ็ตก่อนอะไรก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันอีกทีหนึ่งครับผมไปไปดูแล้วกัน เอาครับ ตอนนี้ก็ test ท่อตัวเดิมนะครับ จนแรงม้านิ่งแล้วนะฮะ มาดูที่หน้าจอกันนะครับ ว่าแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ดูครับ test จนนิ่งแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด แรงม้า อันนี้คือท่อเดิมๆของ Almera คันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนท่อ แล้วมาดูกันใหม่อีกทีนึงนะครับว่าท่อตัวใหม่นะครับ จะเพิ่มแรงม้าได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทีมช่างของเรานะครับกำลังทำการ เปลี่ยนท่อของเราเข้าไปแทนท่อเดิมนะฮะ เป็นท่อพักท่อนหลังทำจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ทั้งท่อนะฮะ ขัดเงาด้วยขนาด เก้า นิ้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาวัด dyno กันอีกทีนึงว่าแรงม้าขึ้นเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนท่อใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอารถขึ้น dyno อีกทีนึง แล้วเรามาดูแรงม้ากันครับว่ามันจะขึ้นมาที่กี่ตัว รับรองครับผมซิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ ไปดูกัน โอเคครับผม test เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวนะครับผลก็เป็นที่น่าพอใจนะฮะสำหรับท่อตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับตามกราฟที่เห็นเลยในอัตรารอบที่มันเท่าๆกันนะฮะใกล้ๆเคียงกันนะครับท่อใหม่ขึ้นมานะฮะห้าตัวม้ามาห้าตัวนะครับ รอบแรกเนี่ยท่อใบเดิมเนี่ยเราวิ่งไปที่สี่ run นะครับแรงม้าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับท่อใบใหม่ TWM นะครับเราวิ่งไปทั้งหมดห้า run ขึ้นมาอีกห้าตัวจบที่แปดสิบหกแรงม้านะครับผลเป็นที่น่าพอใจเลยโอเคครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นนะครับในกระบวนการของวัดแรงม้าบน dyno เหลืออีกอันนึง ไปลอง test บนถนนจริงกันนะครับว่า feeling มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนมันจะดึงมากขึ้นไหมมันเป็นยังไงซุ้มเสียงมันมาแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับบนรถเดี๋ยวเจอกัน อ่ะมาครับเปลี่ยนท่อเรียบร้อยขึ้น dyno เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาดู feeling การขับ ท่อตัวใหม่กัน ว่าม้าที่มันขึ้นมาห้าตัวเนี่ยเป็นยังไง ไป โอเคโอ้โหร้อยสี่นี่แป๊บเดียว ใช้ได้ครับใช้ได้ ท่อเดิมๆเลยเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่แปดสิบเอ็ดแรงม้าเราวิ่งไปสี่ run ตัวใหม่เนี่ยเราวิ่งไปห้า run นะฮะเฉลี่ยตกมันจบอยู่ที่แปดสิบหกแรงม้านะครับเดี๋ยวขึ้นภาพกราฟ dyno ให้ดู ตามนี้นะครับทุกคนครับ เยี่ยม จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการทดสอบท่อในวันนี้นะครับผมนะว่าประสิทธิภาพของท่อตัวใหม่เป็นยังไงตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ร้านกันแล้วนะครับยังไงก็ขอรบกวนทุกคนเลยนะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโออันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานขึ้นให้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมนะฮะท่านใดสนใจนะครับท่อของทางเรานะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับฝากร้าน PITWORK เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ